วันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บผักผลไม้กันค่ะ ช่วงนี้ผลไม้เราก็ออกเยอะเนาะ แล้วก็ผักเราก็โตแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ไปเก็บผักบุ้งกันก่อนนะคะ วันนี้มาสองตะกร้า แต่เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งใช้ตะกร้านี้เนาะ วางไว้ก่อน ไป นี่นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้คือคราวที่แล้วจำได้ไหมที่มันเหลืองๆอ่ะ ที่มันไม่มีสารอาหารอ่ะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปนะคะ ก็ โอ้โห อายุน่าจะเกือบเกือบสองเดือนนะ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ถึงเวลากินนะคะ อันนี้วันนี้เลย นี่ค่ะ ผักบุ้งตรงนี้คือโซนที่เราจะเก็บนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยค่ะ เราก่อนที่จะเก็บผลผลิตเราจะต้องเอาผักไปแช่น้ำประปาไว้สามวันนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ก็เกินแล้ว น่าจะ ห้าหกวันได้ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเก็บสักที มาเลย มาเก็บเลย โอ้โห นี่ จอยจะไม่ จอยจะไม่ทำการแบบว่าตัดเด็ดเขาออกไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจอยจะปลูกชุดใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องถอนออกมาให้หมดเลย อันนี้เพราะกล้ายังไม่ออก ฝากไว้ก่อนละกัน อืม แล้วก็ค่อยๆทำไป รากเขาใหญ่มากนะ ชิฟฟ่อนจะช่วยเก็บเลยลูก นี่นะคะ เพราะว่าเราแช่นานเกินไป ใบเขาจะเริ่มเหลืองละ แช่น้ำเปล่า ชุดนี้จอยใส่เมล็ดไปนิดเดียวนะคะ เป็นการทดลอง นี่ เห็นไหม ถ้าเราไปซื้อเขาน่ะ ช่วงนี้ผักแพงก็มัดละสิบบาทละมั้ง เฮ้ย มันกิน มันกิน
กินผักบุ้งเหรอ
กินผักบุ้งมา กินได้ยังไง มาจะทำไปผักบุ้งไฟไม่แดง หนูไม่เอาอันนี้ไปกินผักแล้วสิ หนูจะมากินอันนี้ทำไมลูก หนูจะมากินของที่มันไม่ใช่ผักได้ยังไงคะพี่ป้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังยังกินไม่ได้ลูก
ดูสิ เนี่ย ผักบุ้งนี่ใช้น้ำเยอะมากเลยนะ
ดูนี่ดูนี่
เอ้า <laughs> ไม่ชอบกินผักบุ้งเหรอ ดูสิน้ำแห้งหมดแล้วเนี่ย โอ้ ผักชียังไม่โต เอาไว้นี่ก่อน ไอ้ชิฟฟ่อนยายยาลูก นี่นะคะ เราก็ได้ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นต่อนะคะ เป็นพวกมีผักผลไม้ด้วย ไปไปกัน เลย เด็กๆนำไปเลยเด็กย่าไปด้วย กินอะไรลูกคัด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 มามามาดูหน่อยดิ ไม่อ้าปากดิ อือหือ สงสัยแบบว่าช่วงนี้แดดแรงมากนะ เมื่อวาน เมื่อวานจำได้เหมือนจะรดน้ำแล้วนะ ผักทำไมเหี่ยวอ่ะ เราก็รดน้ำทุกวัน กิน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  อันนี้เราก็จะเก็บให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า พอละ เรา สำหรับแปลงนี้บรอกโคลีอาจจะเหลือต้นบรอกโคลีคือต้นนี้ แต่ว่ากะหล่ำเราจะออกเอาออกให้หมดเพราะว่า เขาน่าจะถึงอายุที่ต้องเก็บแล้ว ต้นนี้ดีไหม อ่ะเก็บนะ ต้นนี้ไปกัน หนีบกัน อะไรจะช่วยเก็บเหรอมาฟิน นี่เนาะเดี๋ยวค่อยรื้อแปลง นี่เมื่อวานเหมือนกับว่ารดน้ำแล้วนะ อืมฤดูร้อนเหี่ยวไปหมดผัก เดี๋ยวต้องรดน้ำอีกทีนึงแล้วกันหลังจบคลิปนี้ พี่ฟอนหนูจะมุดเข้าไปทำอะไรลูกหนูจะเข้าไปหาเหรอ พี่ฟอนกำลังหาอยู่นะคะว่ามีดอกกระหล่ำอยู่ตรงไหนบ้างไหนลูกหาเจอไหม
ไม่กินใบกะหล่ำอยู่
อ้าว นี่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 มีอีก เจอ เราจะตัดให้หมดเลย เก็บพริกไปด้วยเอาไปไปทานกับ เออเอาไปใส่ผัดผักแล้วก็ ต้มตำ ต้องแบบไล่เก็บละเพราะว่าน้องจะแก่แล้ว เริ่มแดงแล้วพี่ฟอนมันเผ็ดนะลูกอย่านะอย่านะ พี่ฟอนนะ อย่าหางานให้มานะลูกนะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ <laughs> หลุด นี่ได้มาแล้ว พี่ฟอนไม่เอาลูกไม่เอา เห็นไหมคะว่าเนี่ยเราไม่เก็บมันก็จะแบบแดงๆละจะสุกละ จะแก่เกินไป แล้วก็เดี๋ยวจะว่าจะเก็บมะละกอจะให้ตากล้องเก็บนะคะก็มันอยู่สูงเกินไปแล้วค่ะทีนี้จอยจะเอาลงให้หมดเลยแล้วก็จะเอาต้นออก เสร็จก็จะเอาต้นนั้นเห็นไหมต้นเล็กๆที่อยู่ตรงข้างรั้วนะคะมาปลูกแทนนะคะอันนี้เป็นพันธุ์แขกดำเนาะแต่ส่วนต้นที่เราเก็บกินประจำนี่น่าจะพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เอามาจากบ้านนะคะ สูงมากนะมะละกอเนี่ย วันนี้จะรื้อให้หมดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวรับก่อน อันนี้เลยค่ะจะพาทุกคนมาชมแบล็คเบอร์รี่ เจ็ดเดือน เจ็ดเดือน ออกดอกแล้วนะ ออกดอกตอนนี้เป็นผลแล้ว อ่ะ นี่ จะต้องห่อไว้เพราะว่าช่วงนี้แมลงเยอะนะคะ แมลงวันทองอะไรต่างๆ เห็นไหมคะ ตื่นเต้นมากเลย ฤดูร้อนอากาศไม่หนาว เขาก็จะแบบลูกแบบเล็กๆเนาะ แต่ก็เจ็ดเดือนตามเขาว่าค่ะ ที่ซื้อมาก็ไม่โดนหลอกนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีดอกค่อยๆมา นี่ดอก นี่ เริ่มมาแล้วนะคะ ทยอยมาเรื่อยๆ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง อ่ะห่อไว้ ชมพู่อะค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้กินเลย ห่อยังไงก็ไม่ได้กิน เพราะว่าเป็นรู รอบนี้เลยใช้เป็นแบบที่ห่อแล้วเป็น อ่า เป็นลวด ดีมากเลยอะ แล้วพอดีน้องเขาออกไม่เท่ากันนะคะ ก็บางทีก็ยังเป็นดอกอยู่ แมลงวันทองนี่แบบร้องไห้เลยค่ะ ปีนี้ สาแก่ใจ ยิ่งนะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ มีตรงไหนให้กิน อ้า นี่ไง นี่ค่ะ ที่จริงจอยก็เก็บกินไปประมาณสองรอบแล้วนะ ออกทีละแบบลูกสองลูกที่พร้อมที่จะกินเนี่ยค่ะ หวานมาก ลูกอาจอาจจะไม่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็ที่จริงอาจจะต้องปล่อยให้แดงกว่านี้หน่อย แต่ว่าความหิวอะค่ะ จอยอยากกินแล้ว นี่ และเดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วนะคะ วันนี้เราจะตัดมากิน นี่ ชิฟฟ่อนกับมัฟฟินชอบมากเลยนะคะ ดูหน้าก็รู้ นี่ดูน้องมอง ชอบกินชมพู่ <laughs> มัฟฟินคิดว่าอยู่ในตะกร้าเหรอลูก มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ลูก มันอยู่นี่ นะคะ มา อีกอันนึง อยู่นี่ค่ะ เออ ตัดเลยนะ ยังเขียวเขียวแดงแดง <laughs> อ๋อ ชิฟฟ่อนน่ากลัวมากเลยอ่ะ <laughs> มีอีกไหม วันนี้ตั้งใจว่าจะทำส้มตำด้วยนะคะ ก็จะไปเอามะนาวลูกนึง มีมะนาว มะนาวเนี่ยเวลาเราเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ มันก็จะเหมือนกับว่าเปลือกเขาจะฝ่อค่ะ ก็ถ้าอย่างนี้จอยก็เอาแค่ลูกเดียวพอละ เอาเท่าที่พอใช้เนาะ ก็เหลืออีกลูกนึง ถ้าไม่พอค่อยมาเด็ด ไปไปกัน สถานีสุดท้ายฝรั่งค่ะ คราวที่แล้วที่เราซื้อมาที่ห่อเป็นแบบไม่เป็นลวดเนาะ เชือกเขาแบบลื่นอะค่ะ สุดท้ายแมลงวันทองก็เข้ามาเจาะอยู่ดีแล้วไม่ได้กิน แต่พอมาซื้อเป็นรุ่นนี้ ดีมากเลยค่ะ ดูสิ ได้กินแล้ว สุกแล้วนะคะ สีออกแบบเขียวๆเหลืองๆแบบอ่อนอะเนาะ อ่ะ จะตัดแล้วนะ ไม่รู้อันนี้สุกหรือยัง เดี๋ยวเราจะดู อันไหนสุกเราก็จะเก็บให้หมดนะคะ เพราะว่าเราจะไปแช่เย็น ผลไม้แช่เย็น นี่ลูกเล็กแต่ก็สุกนะคะ อากาศร้อนนะคะ ต้นเขาจะเหลืองๆหน่อย จอยก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเกือบทุกวันนะคะ บางทีก็วันเว้นวัน อันนี้ก็น่าจะหักนะ กิ่งหักไม่เติบโตแล้ว โอ๊ะ อันนี้ฉีกเลย ลูกนี้ไม่ค่อยสวย เล็กๆ ลูกนี้ล่ะ ลูกนี้เป็นยังไง เราไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โอ้ นี่นะขาวใสสวยมาก รอบนี้ไม่ผิดหวังเลย พี่ฟอนก็ชอบกินใช่ไหมลูก ชิฟฟ่อนเขาก็ชอบกินมากเลยนะคะ อืมไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบค่ะ อ่ะดูลูกนี้ วันก่อนมาดูน่าจะลูกนี้ ลูกนี้สุกละ ลูกอื่นไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ เอาเช็ดๆนะจ๊ะฝรั่ง โอ้ ลูกนี้แบบสุกมากเลยค่ะ ดูสิ เป็นไง สีผิวเขา แบบเหลืองๆ เขียวๆ แบบสุดยอดมาก ตัดนะคะ โอเค Intern เลยลูก ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บ จนหมดแล้ว <laughs> แทบจะทั้งสวน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ วางหน้าเหรอฮะไม่ชอบกินผักเหรอ ผักปลอดสารพิษค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ตัดแล้วนะมะพร้าวเนี่ย ว่าจะตัดวันหลัง แต่เมื่อกี้ไอ้น้ำเนี่ย ทิ่มตากล้องนะคะ ตากล้องโมโหบอกจัดการเดี๋ยวนี้ ตัดมุมไหนดีเนี่ยจะทิ่มหน้าละ เออ หนักมาก ไปละ เอาไปปอกกินดีกว่า